สวัสดีครับ วันนี้ก็รับเช่ามีดหมอหลวงพ่อพัฒน์นะครับ จากทางบ้านนะครับ ก็ยังรับเช่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมดนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงตอนบ่ายนะครับ ก็มีมาทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่ามีอะไรนะครับ ผมรับเช่าแล้วก็ ปล่อยเช่าแบ่งปันด้วยนะครับ กติกาการรับเช่านะครับสำหรับพี่ที่ไม่มีเครดิตสำหรับพี่ที่ อยากจะแบ่งปันนะครับ มีดหมอ นะครับ อยากใช้เงินด่วนก็นะครับ ส่งมาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ ราคาตรงกันก็ ปิดให้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวผมก็เก็บด้วยแล้วก็แบ่งเช่าบูชานะครับสำหรับพี่ที่ อยากได้เงินนะครับ ส่งรูปมาดูเบื้องต้นนะครับ แล้วก็คุยราคากันนะครับ ราคาตรงกันก็ส่งของมาโอ้โหอันนี้เป็นเล่มใหญ่นะครับ มาดูว่าเป็นอะไรกันบ้างนะ เล่มใหญ่มีคนถามหา กี่คนเนี่ย ผมเพิ่ง ดูก่อนว่า โอ้มี9นิ้วมัน1เล่ม เอา3เล่มเลยครับโอ้โหนะ โอเค เป็นปีไหนกันบ้าง เล่มใหญ่เนี่ยนะครับ หาเช่าโคตรยากเลยครับยากกว่าแบบ5นิ้วนะครับ อันนี้ปี65นะครับ ปี65นะครับ เป็นลายหน้าเกี้ยวนะ ลายหน้าเกี้ยวนะครับ นี่1เล่ม ดู นี่จากนารายณ์ก็เป็นปี65นะครับ จากนารายณ์อาวุธเทพนะครับ ไซส์ใหญ่นะ ไซส์ใหญ่9นิ้วนะครับ หาเช่ายากมากนะครับ ใครมีก็ส่งมานะ9นิ้วเมื่อก่อนผมเคยแบบ นะครับ เก็บ9นิ้วนะครับ เป็นตับเลย นะครับ ตอนนี้แบ่งปันไปแล้วนะครับให้ดูนะครับ ขนาดไซส์ นี่ยังไม่เปิดนะ ยังไม่เปิดฝักนะ นี่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ ความใหญ่นี่คือ5นิ้วนะ ขนาดทั่วไปไซส์5นิ้วที่นะครับ เช่าหากันอันนี้ พิเศษหน่อย มีดคูมีดควานช้างเขาเรียกกันแบบนี้นะครับ กล่องแรกจากนครสวรรค์นะครับ มาดูกล่องนี้นะครับ กล่องนี้นะครับโอ้โหเขาไม่ได้เขียนว่ามาจากไหน นะครับ เขียนชื่อเฟซติดมาแล้วนะครับ เขียนชื่อเฟซติดมาให้นะครับ อันนี้ยาวๆอย่างนี้น่าจะเป็นเล่มใหญ่นะ เป็นเล่มใหญ่ขอให้เป็นเล่มใหญ่เถอะ นะครับ เพราะว่า ผมก็จำไม่ได้นะว่าผมคุยอะไรบ้างนะครับ กับ ลูกค้าเนี่ยนะครับ หลายท่านด้วยกัน ผมถึงบอกว่า เขียนชื่อเฟซมาให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว เพราะว่า ผมก็จำไม่ได้นะครับ ต้องเขียนชื่อเฟซมานะครับ ซื้อขายกัน เรื่องของเรื่องอะนะครับถ้าจำไม่ได้เนี่ยผมต้องรอพี่ทักผมมาเอง ถ้าผมต้องรอพี่ทักมาเองก็จะช้าสำหรับการโอนเงินมันก็จะช้าใช่ไหมครับมันจะได้โอนไว นะครับ อันนี้เขียนชื่อเฟซมาแล้ว นี่ชื่อเฟซอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเรารู้ว่าเป็นใครนะครับเราก็เช็คของเรียบร้อยโอนเงินเลย นะครับ ใครขายของก็อยากได้เงินทั้งนั้นแหละนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เครดิตสำคัญครับเพราะว่าผมเคยโดนครับ เคยโดนนะครับพี่ที่นะครับเอาไปโอนเงินบอกให้โอนเงินให้ก่อนนะครับพอถึงเวลา1คือชำรุด2คือส่งช้า นะครับ3ก็คือไม่ส่งเลยนะครับโอ้โห7นิ้วครับ7นิ้วครับ7นิ้วด้ามกระดูกครับสภาพนี่ นะครับเกือบ 100% เลยนะครับกับสภาพเกือบ 100% เลย โอ้โหใบเงาวิ่งเลยนะครับฝีมือของช่างชายครับปี63ซะด้วย นะใครเห็นคลิปก่อนก็ว่ากันไปนะถ้าผมยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์ นะครับนะ อันนี้ชื่อเฟซ เขียนชื่อเฟซมาบางคนก็ส่งมาทางไลน์เขียนชื่อไลน์มานะครับส่วนเล่มนี้ ไม่ มาจากสุพรรณบุรี เล่มนี้มาจากไหนไม่รู้นะครับไม่เขาไม่ถ้าเป็นไปรษณีย์เขาจะไม่เขียน อันนี้มาจากสุพรรณบุรี อันนี้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นเขียนชื่อเฟซมาแล้ว นะครับเขียนชื่อเฟซมาเอาแปะไว้ตรงนี้ ปั๊บ นี่มีบัตรรับรองแบบนี้เป็นไตรมาสแน่นอนนะครับไตรมาส66ไตรมาสรุ่นสุดท้ายนะครับนะ นี่เป็นสาลิกา โอเค สภาพสมบูรณ์โอเคครับ นะสาลิกา นี่เป็นไตรมาส5นิ้วนะครับ นะ สภาพสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์ โอ้เลขโค้ด2ตัวด้วยนะครับ74เลขโค้ด74นะเลขโค้ด74เล่มนี้ ขอบคุณครับเรียบร้อยเดี๋ยวโอนเงินให้นะครับ โอนเงินให้ อ่ะกล่องสุดท้ายของวันนี้ อันนี้ มาจากที่ไหนครับ มาจาก นวมินทร์นะครับนวมินทร์ นะครับ บางท่านนะครับโอ้โหใส่ bubble มาดี บางท่านไม่ใส่ bubble มาเลยโอ้โหนี่เขียนชื่อมาแล้วนะครับ เขียนชื่อมาแล้วนะครับ แปะไว้ นี่อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ้าวนะครับ เป็นวาระวันเกิดอีกแล้วนะครับ นะสภาพนี่คือแบบจองไปนี่เขาไม่ได้แกะดูเลยเนี่ยอ้าวซีลไว้ด้วย ซีลไว้ด้วยนะครับ ไม่รู้แกรู้เลขโค้ดหรือยังก็ไม่รู้เนี่ย นะครับ อ๋อรู้แล้วแกรู้เลขโค้ดแล้ว579เลขโค้ด579เล่มนี้ นะครับเสื้อผ้านี่ซีลไว้เลยนะครับ คือใจผมไม่อยากให้ซีลนะครับ เพราะว่าไม้บางทีความมันยังไม่คลายความชื้นทั้งหมดนะครับมันยังไม่คลายความชื้นทั้งหมด เลข579นะครับ579มันยังไม่คลายความชื้นทั้งหมด นะครับ นี่ก็วาระวันเกิดเหมือนกันนะครับ ได้มาอีกหนึ่งเล่มนะครับ ขอบคุณนะครับที่ส่งมาแบ่งปันนะครับ ส่วนหนึ่งเลยพี่ผมก็เอาไปทำกำไรต่อได้นะครับ อย่างพี่ๆก็ จำเป็นที่กำใช้เงินพี่มีกำไรแล้วนะครับ พี่ก็ แบ่งต่อผมมานะครับ ช่วยกันแล้วกันนะครับศิษย์หลวงพ่อพัฒน์นะครับโอเคครับ เดี๋ยวผมไล่โอนเงินให้นะครับก็ประชาสัมพันธ์สำหรับพี่ๆที่อยากจะเช่าหรืออยากจะแบ่งปันก็ได้นะครับ นะครับ เพราะว่า สมบัติผัดกันชมนะครับ เอามาให้ผมชม ผมก็ส่งต่อให้พี่อีกท่านชมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะครับ มีงบเมื่อไหร่จำเป็นต้องใช้เงิน หรือว่าเขาเรียกว่า มีงบเมื่อไหร่ค่อยมา หาใหม่นะครับ หลวงพ่อพัฒน์เป็นพระที่นะครับสุดยอดมากนะครับหน้า นะครับกราบได้อย่างสนิทใจ แล้วก็พุทธคุณทางด้านมีดหมอนี่สุดยอดนะครับ ผมถึงเล่นอย่างจริงจังนะครับ และ นะครับ เชิญชวนพี่ๆแล้วกันนะครับ ลองเปิดใจสำหรับพี่ที่ยังไม่ได้เล่นหานะครับ แล้วรู้จักแล้วจะรักเลยครับสวัสดีครับ